สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ เอฟ ซี ถามมาค่อนข้างที่จะเยอะว่าอาอยากได้มะขามแช่อิ่มนะคะ ก็ต้องรออีกนิดนึงนะ เดือนนี้เดือนสิงหาแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ ก็สิงหากันยานะคะ กันยานี้หนึ่งเดือนเต็มกันยาแล้วก็ประมาณกลางๆเดือนตุลานะคะ อาจจะไม่แน่ว่าประมาณวันที่ยี่สิบนะคะ ตุลานี้แหละนะ แต่ว่าออเดอร์นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะแจ้งทั้งราคาทั้งออเดอร์ทุกอย่างเลยนะคะ ทั้ง rate ราคาส่งแล้วก็ราคาปลีกเนาะ ปีนี้นะคะอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนนะคะ ยังไงเดี๋ยว เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับนะคะ ที่อยากได้มะขามแช่อิ่มไม่ว่าจะเอาไปขายหรือว่าจะเอาไปไว้ทานนะคะ ก็เดี๋ยวรอนะคะ รออีกนิดนึงนะ ไม่นานนะคะ อีกประมาณแค่ เดือนกว่าๆนะคะ ไม่ไม่ไม่เต็มสองเดือนนะคะ ก็รออีกนิดนึงเนาะ ก็จ๋าก็อยากทำแล้วนะคะ คิดถึงปีที่แล้วแล้วก็อยากทำเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆ เอฟ ซี รอก่อน เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี ซึ่งถ้าใครหาซื้อล็อตไว้ได้แล้วก็เอาไว้ลุ้นนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ซึ่งในวันนี้จ๋ายังไม่ได้ลอตเตอรี่เลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาออกไป ที่ตลาดนะคะ แต่ว่าน่าจะได้ไปพรุ่งนี้แหละนะ น่าจะไปทำธุระแล้วก็หาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะ มาดูสำหรับแนวทางนะคะ วันนี้มีสี่แนวทางที่เอามาฝากนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะที่จ๋าบอกไว้ว่า คืนวันพระที่จ๋าฝันได้หวยจ๋าฝันได้ตัวไหนนะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขนะคะ ไทยบินกระดาษชุดนี้นะ จะเป็นของอาจารย์น้ำทิ้ง งวดวันที่หนึ่งกันยานะ ชุดสามตัวก็มีสองตัวก็มีแต่ถ้าเม็ดเดียวฟันไปเลยก็จะเป็นสองแปดใช่ไหมแต่ถ้าชุดสองตัวก็จะมีหกหนึ่ง เก้าแปด เจ็ดสาม แล้วก็ศูนย์หก มีสี่หางนะคะ ตัวเน้นก็คือสองแปดก็รวมเป็นห้าชุดสามตัวจะเป็นเจ็ดหกห้า สี่สองเก้า แปดสามหนึ่งนะคะ แล้วก็ศูนย์สองเจ็ดอันนี้จะเป็นของอาจารย์น้ำทิ้งชุดไทยบินกระดาษนะคะ ก็มันมันจะเป็นแนวทางที่เขาให้มาแต่ว่ามันมีแนวทางตัวเลขด้วย แต่ว่าเขาซื้อไว้อ่ะอ่ะ ถ้าตัวเน้นอ่ะ ห้าพันนะคะ อันเนี้ยแต่แต่ไม่ได้บอก เอฟ ซี ว่าต้องซื้อขนาดนั้นนะ แต่ว่าติดไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ตอนนี้นะของเจ๊พรนะคะ หลายท่านถามมางวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ ชุดของเจ๊พรอันนี้นะ จะมีสี่หางจะเป็นแปดสาม หนึ่งห้า ศูนย์แปด แล้วก็เก้าสอง เจ๊พรนะคะ ให้มาสี่หางเนี้ย เพื่อนๆนะคะ ดูติดไว้แต่ถ้านะคะ ถ้าชอบก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าชอบก็เอาไปเสี่ยงโชคกัน ได้เลยนะคะสำหรับเลขชุดของเจ๊พร อาตมานะคะเดี๋ยวจะ บอกนะคะของป้าม่วงแนวทางป้าม่วงเนาะซึ่งป้าม่วงนะคะ หยุดให้นะคะหยุดให้หวยซึ่งจะเป็นที่บอกว่าตั้งใจให้เป็นแต่ละงวดแต่ละงวดมาใช่ไหม และคราวเนี้ย เดือนนี้มันเป็นเดือนสิงหาเป็นวันเกิดป้าม่วงวันที่ยี่สิบหกสิงหานะวันเกิดป้าม่วงแล้วคราวเนี้ย ป้าม่วงไม่ได้ให้หวยแต่ว่าให้ดูลอตเตอรี่ที่ป้าม่วงซื้อไว้ซึ่งลอตเตอรี่ที่ป้าม่วงซื้อนะคะ จะมีอยู่สามใบ อ่ะอันนี้นะคะเลขของป้าม่วงถึงแม้ว่าป้าม่วงนะไม่ได้ให้หวยแล้วแต่ป้าม่วงก็ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เป็นแนวทางจะเป็นเจ็ดหนึ่ง สามเก้าแล้วก็สองเก้า สามชุดนะคะสามอ่าลอตเตอรี่สามใบของป้าม่วงเนาะ อ่าจะเป็นเลขนี้นะคะเจ็ดหนึ่งสามเก้าแล้วก็สองเก้า แล้วก็จะเป็นนะคะเลขเด็ดวันปล่อยผีด้วยนะคะอ่ะอันนี้นะคะอยู่ที่เพื่อนๆชอบไหมแต่ว่านะคะเดี๋ยวจ๋าจะเล่าก่อนนะจะเล่าแนวทางกันก่อน ซึ่งในวันเขาเรียกเข้าประดับดินหรือเปล่านะคะเข้าสักเข้าประดับดินนั่นแหละนะที่ผ่านมาเนี้ย วันพระเมื่อกี้นะคะคราวนี้มันเป็นวันพระใหญ่ด้วยเป็นวันปล่อยผีด้วยแล้วคราวนี้ ฝันนะคะ มันเขาเรียกว่าอะไรจ๋าจ๋านับวันผิดดูปฏิทินผิดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปถามคนแก่นะคะลืมด้วยแหละ แล้วคราวนี้ ไปนะคะก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไม่ได้เข้าวัดนะแล้วคราวนี้ จ๋าก็พูดเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงไหมเขาบอกว่า ตอนตอนตอนวันนั้นแหละนะคะจ๋าไม่ได้ไปวัดแล้วจ๋าก็ลืมแล้วจ๋าก็เลยพูดขึ้นบอกว่า ถ้าถ้านะคะว่าอยาก อ่า ไม่ให้ลืมหรือว่าอะไรเงี้ย ให้ให้หวยก่อนนะคะให้หวยให้ถูกหวยอ่ะ เดี๋ยว วันออกพรรษาเนี้ย นะคะไปแน่นอนนะคะก็แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ไปอะไรเนี่ยลืมจริงๆนะคะคราวนี้ตกกลางคืนตกกลางคืนมาฝันเนาะ นอนแล้วแหละนะคะก็หลับไปแล้วแหละประมาณสี่ห้าทุ่มคราวเนี้ย ไปที่ไหนก็ไม่รู้แหละตัวจ๋าเนี่ยไปที่ไหนก็ไม่รู้แล้วคราวเนี้ยเขาไอเขาอะตั้งวงกินอะกินข้าวในใบตองอะซึ่งปกติแล้วก็วันเนี้ยเขาก็จะทำห่อใบตองไปวัดใช่ไหมแล้วก็มาเปิดอะให้ผีนาผีบ้านผีเรือนนะคะผีเจ้าที่ทุกทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ผีบรรพบุรุษเนาะจะให้อยู่ที่วัดนะให้ที่วัดให้ที่เมมนะคะแล้วคราวเนี้ย จ๋าก็ ตกกลางคืนมาเขาก็เห็นเขาตั้งวงกินกันอะโอ้มีไม่รู้ใครเป็นใครแหละแต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาเขาหันมาเขาหันมาแล้วเขา บอกจ๋าไว้นะคะที่จริงอ่ะเขาบอกเลขตัวเดียวแหละนะแต่ว่าจ๋าก็จับให้ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ อ่าอันนี้นะคะจะเป็นเลขวันปล่อยผีนะจะให้นะคะที่จริงอ่ะเขาให้แค่เลขนี้ตัวเดียวนะ ก็ให้เลขสองตัวตัวเดียวนะหนึ่งศูนย์แต่ว่า ในฝันอ่ะเป็นผีผู้หญิงใช่ไหมอ่าเป็นผีผู้หญิงจ๋าก็เลยเอาสี่ใส่แต่ว่าถ้าถ้าหากเพื่อนๆอ่ะจะซื้อแบบเลขขึ้นเลขลงอ่ะ ถ้าหนึ่งศูนย์อย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกว่าคนผีบอกโหนคนบอกขึ้นนะคะคนให้เพิ่มขึ้นผีบอกอ่ะให้ลดลงก็อย่างศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ถ้าลดลงก็จะเป็นหนึ่งเก้าใช่ไหมหรือว่า จะลดตัวหน้าก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เลยก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะอันนี้คือคือบอกไว้นะ อ่ะอันนี้จะเป็นหนึ่งเก้า หรือจะเป็นศูนย์ศูนย์ อันนี้ให้ เอฟ ซี นะคะลองลุ้นดูเนาะ อ่ะอันนี้นะคะบอกไว้ในวันปล่อยผีเลขนี้อ่ะแล้วก็ป้าม่วงนะคะฝากบอกตอนนี้นะคะแอดตีนะก็ได้แจ้งไว้นะคะคือฝากจ๋ามาแจ้ง เอฟ ซี ของป้าม่วงว่าตอนนี้ TikTok ป้าม่วง ก็เข้าไปดูได้แล้วนะคะเข้าไปติดตามได้แล้วเป็น TikTok ใหม่นะคะเพราะว่า TikTok เก่าโดน อืมโดนบล็อกนะคะบล็อกบัญชีด้วยก็เลยแต่ว่าตอนนี้ป้าม่วงนะเปิด TikTok ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ เอฟ ซี อ่ะเข้าไป ดูนะคะไปให้กำลังใจป้าม่วงซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าป้าม่วงจะ ให้ให้หวยตอนไหนให้หวยงวดไหนนะคะแต่ว่า ป้าม่วงก็อาจจะซื้อลอตเตอรี่ติดไว้แล้วก็เอามาบอก เอฟ ซี แบบประมาณนี้แหละนะคะเดี๋ยวยังไง เอฟ ซี ทุกท่านก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ให้จ๋าด้วยแล้วก็ถ้าใคร อยากได้มะขามนะคะก็ให้เข้าไปติดตามที่เพจไว้ก่อนนะคะเพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเนาะจะเป็นมะขามแช่อิ่มประมาณเดือนตุลาเนาะส่วนมะขามหวานก็ประมาณเดือนธันวานะคะเดือนธันวาเนาะน่าจะให้ แฟนเนาะขึ้นขึ้นไปนู่นแหละไปช้างตะลูดเลยนะคะเพราะว่าจะมีมะขามแบบ มะขามหวานเขาเรียกว่าอะไรนะออกไวนะคะออกไวแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เป็นลาอะไรเงี้ยนะคะเปอร์เซ็นต์เยอะเลยนะคะเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่เป็นลานะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวยังไงนะคะถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวหรือว่าอะไร ติดตามต่อเดี๋ยวจ๋าจะแจ้งใหม่อีกทีสำหรับวันนี้ขอให้เฮงนะคะสวัสดีค่ะ